ผู้ใดพ้อพี่ญาญ่าผู้นั้นโชคดีค่ะ พี่ญาญ่าจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆก่อนนอนค่ะ จบเพลงนี้ โอเค สวัสดีจ้า เจอกันพี่ญาญ่ามาแบ่งปันเกี่ยวกับวิธีพัฒนานะคะพัฒนาตัวเฮาเอง แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับสมองจิตใต้สำนึกของเฮากับพี่น้องว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใดเฮาทั้งสิสามารถใช้ทางลัดได้นะคะ บางคนเฮ็ดงานมาหนักนะคะเฮ็ดงานหนักมากแต่ว่าก็บ่รวยก็บ่มั่งคั่งบ่มีความสุขนะคะผู้ใดบ่มีความสุขบ่มีความคือรู้สึกเหงารู้สึกบ่มีพลังมาฟังพี่ญาญ่ากับเฮาสามารถสร้างพลังให้กับเจ้าของได้ค่ะมื้อนี้พี่ญาญ่าจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับห้าสัมผัสนะคะสั่งจิตใต้สำนึกของเราให้มั่งคั่งนะคะทุกคนคะจิตใต้สำนึกของเฮาหรือ subconscious mind เนาะเขาก็คือ เป็น เด็กน้อยตัวเล็กๆอยู่ในร่างเฮาค่ะเหมือนกับเป็นเด็กห้าขวบ เป็นเด็กห้าขวบนะคะที่ได้รับสิ่งต่างๆเขาได้รับสิ่งต่างๆหล่อหลอมมาตั้งแต่เฮาเกิดนะคะจนกระทั่งมาเป็นเด็กน้อยในตัวเฮานะคะและจนมาเป็นเฮาในปัจจุบันนี้มีความเชื่อมีความ คิดมีความกลัวนะคะกลัวนั่นกลัวนี่เป็นผู้ใหญ่มาจนกระทั่งทุกวันนี้นะคะเขาอยู่ในตัวเฮานะคะเฮารู้รู้บ่ว่าจิตใต้สำนึกของเฮาเนี่ยเขามีพลังเขามีพลังค่ะเขาสามารถที่สิเฮ็ดอิหยังให้เฮาก็ได้ แต่ว่าเฮาจะต้องควบคุมเขาเพราะว่าเขาเป็นเด็กน้อยห้าขวบนะคะเขาบ่สามารถที่จะรู้ได้ว่าอิหยังถูกอิหยังผิดเฮาต้องเป็นคนควบคุมนะคะมื้อนี้พี่ญาญ่าสิพาเฮานะคะมาสั่งจิตใต้สำนึกของเฮาให้เพิ่นเฮ็ดตามความปรารถนาของเฮาเฮาอยากได้อิหยังปรารถนาอิหยังเฮาก็สามารถสั่งนะคะสามารถสั่งในจิตใต้สำนึกของเฮาเฮาเนี่ยมีพลังมหาศาลจิตใต้สำนึกของเฮานะคะโตเฮานี่มีพลังแต่ว่าบางคนอาจสิบ่รู้บางคนตายไปแล้วก็ยังบ่รู้เลยว่าเจ้าของมีพลังจิตมี ความสามารถนะคะมีสิ่งดีๆอยู่ในตัวเฮาแต่ว่าเฮาบ่รู้ว่าสิใช้จั่งใดนะคะมื้อนี้พี่ญาญ่าสิพาเฮาใช้นะคะจิตใต้สำนึกนี่เพิ่นขับเคลื่อนชีวิตของเฮาเด้อค่ะจิตใต้สำนึกนี่เพิ่นขับเคลื่อนชีวิตของเฮาให้เฮามีควบคุมความคิดควบคุมคำพูดควบคุมการกระทำของเฮาเพิ่นมีพลังมหาศาลเพราะฉะนั้นเฮาต้องใช้เพิ่นให้เกิดประโยชน์นะคะมื้อนี้นะคะพี่ญาญ่าจะนำเฮา ใช้ห้าสัมผัสนะคะเพื่อที่จะสั่งจิตใต้สำนึกของเฮานะคะสั่งเพิ่นก่อนนอนสั่งก่อนตื่นนะคะสั่งตอนเช้าแล้วก็ตอนเข้านอนสั่งซุมื้อค่ะสั่งเกินยี่สิบเอ็ดวันนะคะเฮาสิเห็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเฮานะคะลองเบิ่งค่ะพี่น้องนะคะสัมผัสที่หนึ่งเลยก็คือสัมผัสด้วยคำพูด เฮาอยากได้อิหยังจดมา เฮาอยากเป็นอิหยังจดมาเฮาใช้คำพูดพลังบวกบวกคำพูดที่มันเป็นเชิงบวกอย่างเดียวบ่ใส่เชิงลบเพราะว่าถ้าเฮาใส่เชิงลบเพิ่นก็รับเอาไปไปเฮ็ดคือกันค่ะเพราะฉะนั้นเฮาต้องสั่งในด้านดีเท่านั้นที่เฮาปรารถนานะคะเฮาต้องใส่ความรู้สึกของเฮาลงไปว่าเฮ้ยสิ่งที่เฮาปรารถนาน่ะเฮารู้สึกเลยว่าเฮาได้รับแล้วเฮาได้รับแล้วรู้สึกว่าเฮาได้รับ เรียบร้อยแล้วนะคะคือใส่ความรู้สึกนี้นะคะโดยการใส่คำพูดนะคะเฮาอาจสิจดคำพูดไว้แล้วก็แล้วก็เบิ่งนะคะแล้วก็อ่านแล้วก็รู้สึกไปนำนะคะพี่ญาญ่ายกตัวอย่าง ยกยกตัวอย่างให้ฟังค่ะอย่างอย่างเช่นฉันมีสมองอัจฉริยะเออฉันสวยและรวยมากฉันมีสมองที่เก่งมากๆเลยนะฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเหลือเฟือเออเฮาใส่คำเว้าที่มันดีๆนะคะฉันทำธุรกิจออนไลน์สำเร็จง่ายๆสบายๆเออเฮาอยากได้อิหยังเฮาอยากเป็นหยังเฮาสั่งอันนี้พี่ญาญ่าเอาตัวอย่างมาให้นะคะเฮาอาจจะเขียน แบบที่เฮาปรารถนาแบบที่เฮาต้องการฉันเป็นคนที่ดูแลครอบครัวได้อย่างยอดเยี่ยมเฮาเขียนลักษณะนี้นะคะฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันหยิบจับอะไรก็สำเร็จง่ายๆสบายๆเออ นะคะให้เฮาเฮาเว้าลักษณะนี้นะคะเขียนลักษณะนี้ฉันมีสมองเงินล้านตลอดเวลาฉันมีไอเดียดีๆพรั่งพรูในหัวฉันตลอดเวลาฉันมีสมองที่จดจำแต่เรื่องดีๆเท่านั้นเฮาใส่แต่คำพูดคำเว้าสั่ง สั่งจิตใต้สำนึกของเฮา <laughs> พี่อยากปัดผมสั่งจิตใต้สำนึกของเฮาค่ะพี่น้องนะคะสั่งเฮาอยากได้อิหยังเฮาอยากเป็นหยังเฮาก็เขียนออกมาเฮาก็เว้าออกมาด้วยความรู้สึกว่าเฮาได้รับแล้วเฮาเป็นแล้ว อืมนะคะเฮาอยากเฮ็ดอิหยังอยากประสบความสำเร็จอิหยังเป้าหมายของเฮาอะเขียนออกมาแล้วเฮาก็ออกมาเว้าเว้าแล้วก็เฮารู้สึกว่าเฮาได้รับแล้วอันนี้คือสั่งด้วยพลังคำพูดสั่งด้วยคำพูดของเฮาสั่งด้วยคำพูดแล้วรู้สึกดีรู้สึกชอบรู้สึกมีความสุขมั่นใจในคำพูดที่เฮาสั่งออกไปนะคะสัมผัสที่สองค่ะก็คือสัมผัสด้วยร่างกายของเฮา ใส่ภาษากายทันทีที่เวลาเฮาเว้ามีฟีลลิ่งลงไปพร้อมฟินอินในคำพูดของเฮาบ่แม่นว่าฉันมีสมองเงินล้านแบบนี้บ่แม่นเออเฮาต้องใส่ความรู้สึกเข้าไปเลยว่าฉันน่ะมีสมองเงินล้านเออเฮาลูบคือเฮาลูบไปนำแบบนี้หรือ ถ้าเฮานะคะอยากดึงดูดเฮาต้องใส่ฟีลฟีลลิ่งเฮาไปนำอินฟินไปนำในสิ่งที่เฮาเว้าในสิ่งที่เฮาปรารถนาเออนะฉันมีสมองอัจฉริยะสมองของฉันจดจำแต่เรื่องราวดีๆเท่านั้นนะนะคะ มือของฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรก็สำเร็จง่ายๆสบายๆเออเฮาฟินอินไปนำรู้สึกแบบนี้คือใส่ภาษากายเฮาไปพร้อมนะคะใส่ภาษากายภาษาคำเว้าเฮาไปพร้อมคือมันต้องสอดคล้องกันนะคะมันต้องสอดคล้องกันนะคะบ่แม่นว่าเว้าจั่งหนึ่งภาษากายไปอีกจั่งหนึ่งมันต้องสอดคล้องกันกับพี่น้องนะคะพระคำเว้าของเฮาแล้วก็ภาษากายของเฮานะคะแล้วก็อันที่สามเลยค่ะสัมผัสการได้ยิน ให้เราฟังสิ่งที่เราเว้า สิ่งที่เราปรารถนานะคะด้วยหัวใจของเรานะคะ สัมผัสด้วยหัวใจของเรารู้สึกมีความสุข อินฟินนำรู้สึกว่าอุ๊ยได้รับแน่นอนนะรู้สึกว่าเราอะได้รับแล้ว คือคือแฟนเราให้เงินเราสิให้เงินเราแล้วเราเราขอบคุณเราได้รับแล้วเราให้มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะพี่ญาญ่าเข้าใจบางคนอาจจะบอกว่าเอ้าจะให้เฮ็ดได้จั่งใดเพราะว่าทันได้ได้รับเราก็รู้สึกเหมือนเราได้รับแล้วคือมีคนเอาของมาให้เราเรียบร้อยแล้วเรารับไปแล้วเราอินเราฟินไปแล้วจั่งซี้อ่ะอ่ะฝึกค่ะมันต้องฝึกฝนนะคะมันบางคนอาจจะบางคนอาจจะบ่บ่ได้ในขณะที่เฮ็ดนะคะแต่ว่าถ้าเราฝึกฝนฝึกไปเรื่อยๆฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะมันสิเฮ็ดให้เราน่ะรู้สึกได้เฮ็ดให้เราสัมผัสได้เฮ็ดให้เรามีความสุขขึ้นกับการฝึกฝนการฝึกฝนสินำเราไปสู่จุดที่เราปรารถนาค่ะพี่น้องนะคะเราต้องฝึกฝนมื้อมันบ่แม่นเราต้องเฮ็ดซุมื้อซุมื้อซุมื้อจนเราอินฟินไปพร้อมอันนี้คือสัมผัสจากการได้ยินขณะที่เราเว้าเราได้ยินเสียงเราอะจากหัวใจผ่านออกมาจากหัวใจได้ยินแล้วก็รู้สึกว่าเสียงเราน่ะอุ๊ยเป็นเสียงสวรรค์เป็นเสียงพระเจ้าเป็นเสียงสวรรค์เพิ่นสั่งเราได้รับเรียบร้อยแล้วเรารู้สึกแบบนี้ค่ะพี่น้องเรารู้สึกสัมผัสแบบนี้นะคะแล้วก็สัมผัสนะคะอันนี้สัมผัสจากการได้ยินจากหูของเรานี่แหละหูของเรานะคะสัมผัสโอ้ยได้รับแล้วอินฟินไปพร้อมนะคะสัมผัสที่สี่ก็คือสัมผัสจากหัวใจของเรา เฮานะคะเว้าเฮาเว้าออกมาแล้วเฮาภาษากายเฮาก็ออกแสดงออกมานะคะแล้วก็เฮาก็ผ่านการได้ยินนะคะเฮาก็รู้สึกมีความสุขจากหัวใจเฮาคือเฮาได้รับแล้วก็คือหัวใจเฮาสิอิ่มเต็มรู้สึกว่าหัวใจเฮาอิ่มเต็มมันฟูหัวใจฟูรู้สึกสบายรู้สึกเบาสบายปิติสุขก็คือเฮาได้แล้วคือเฮาได้รับอิหยังเรียบร้อยแล้วเฮาสิมีความสุขเฮาว่าเฮาเฮ็ดสิ่งนั้นสิ่งนี้ประสบความสำเร็จแล้วเฮาสิมีความสุขให้เฮารู้สึกแบบนั้นจากหัวใจของเฮานะคะเหมือนกับว่าเฮาได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะเฮารู้สึกหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเฮาอะมีพลังแล่นไปตามร่างกายเฮาเฮารู้สึกมีความสุขหัวใจของเฮาได้ยินเสียงที่เฮาเว้าแล้วตึ๊บๆตึ๊บตับตึ๊บตับได้ยินแล้วเฮารู้สึกแล้วสัมผัสแล้วนะคะให้เฮาจดจำให้เฮารู้สึกอินแล้วอมยิ้มยิ้มแบบมีความสุขนะคะยิ้มแบบมีความสุขใส่ feeling เต็มที่อินฟินเต็มที่นะคะแล้วก็สัมผัสสุดท้ายเลยนะคะสัมผัสด้วยการมองเห็นสัมผัสจากการมองเห็นก็คือเฮามองนะคะมองเห็นหลับตาก็เห็นมองเห็นหลับตาก็มองเห็นได้นะคะอินฟินนะเฮารู้สึกเกิดภาพนะในจินตนาการของเฮาได้เลยแบบนี้นะคะถ้าสมมุติถ้าเฮาอยากได้บ้านนะสมมุติเฮาอยากได้บ้านแบบนี้แม่นบ่เฮาก็ไปหาภาพบ้านที่เฮาปรารถนาบ้านเดี่ยวสองชั้นสี่ห้องนอนนะคะเฮาก็แล้วแต่เฮาเฮามักสีใดเฮาก็ไปเลือกแบบบ้านมานะคะเอาห้องครัวเป็นสีใดห้องครัวสีฟ้าสีขาวห้องนอนสีชมพู สีแบบใดจั่งซี้ เราก็ เราก็รู้ เราก็ไปหาภาพ รูปภาพที่เราปรารถนาบ้านแบบนี้ที่เราชอบ รั้วสีใด พื้นสีใด หลังคาสีหยังนะคะ แล้วก็ทาสีในบ้านแบบใดนะคะ บ้านห้อง ห้องน้ำเป็นแบบใด ห้องครัวเป็นแบบใด โต๊ะสีใด โซฟาสีใด แบบ แบบใดจั่งซี้น่ะ นั่นล่ะให้เรา เรามองภาพแล้วให้รู้สึกไปพร้อมนะคะ มองเห็นบ่อยๆ มองภาพดู๋ๆ ดู๋ๆ เสร็จแล้วเราลองหลับตาจินตนาการดูนะคะ เบิ่งภาพอีกครั้ง ถ้าเรารู้สึกว่าจำบ่ได้ก็ให้เราเบิ่งภาพอีกครั้ง แล้วก็ให้เราอะรู้สึกในจินตนาการเรา รู้สึกว่าเฮ้ย เราเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นแล้ว เรานั่ง โต๊ะกินข้าว รู้สึกว่าเราไปนั่งอยู่โต๊ะกินข้าว โต๊ะกินข้าวน่ะมีญาติพี่น้องเราอยู่ ยินเสียงนะคะ ได้ยินเสียงนะคะ ช้อนชนกัน กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง อ่า เสียงคนเว้า เสียงญาติพี่น้องเราเว้ามีความสุข เสียงลูกหลานแล่นสนุกสนานให้เรารู้สึกได้แบบนั้นนะคะ หรือเรา แล้วเราก็มารู้สึกอีก มานั่งตรงโซฟา เราก็ใช้มือของเราอะ คือจินตนาการน่ะพี่น้อง เราเคยจินตนาการบางคน พี่ญาอยากจะบอกบางคนนี่จินตนาการในด้านลบไวมากเลย คือบางคนจินต จินตนาการนะ สามีไปมีผู้หญิงใหม่ไปมีเมียน้อยจั่งซี้ ผัวทันได้ไปมีเมียน้อย แต่ว่าเราจินตนาการไปแล้ว เฮ้ย เห็นมันไปกับผู้หญิงคนนั้น เห็นมันนั่งรถไปกับผู้นั้น ผู้นั้นผู้นี้ เห็นบ่ว่าเราจินตนาการได้อย่าง อย่างแบบง่ายเลยในเรื่องลบ ถ้าบอกว่าให้จินตนาการในเรื่องที่เจ้าของปรารถนา อยากได้บ้าน อยากได้รถจั่งซี้ เราบางคนเขียนมาถามพี่ญาญ่าว่าหนูจินตนาการบ่ได้พี่ อ้าว แต่ที่จินตนาการลบมาไวมาก เพราะว่ามนุษย์เราจิตจะพาลงต่ำเสมอ เราสิคิดในด้านลบไวมาก เพราะว่าเรามีสื่อทั้งสื่อข่าวลบๆ ละครน้ำเน่านะคะ ละครหลังข่าวจั่งซี้ สอนให้เรานะคะ สอนให้เราเชื่อในด้านผิดๆ เราก็เอามาคิด เอ้า เอ้า ผู้ชายมันต้องไปมีเมียน้อย มีเงินมีทองแล้วต้องไปมีเมียน้อย ไปนั่นไปนี่ เอ้า เป็นประมาณนั้น แล้วเราก็เอามาคิดนะคะ เอามาคิดว่า เอ้า ละครเรื่องนี้มันคือเป็นจั่งซั้นซี้ เราเว้าได้ตามละครหมดทุกฉาก นั่นก็คือการที่เราคิดซ้ำคิดย้ำในจิตใต้สำนึก ให้เขาจดจำว่า โอ้ เราเสพเรื่องนี้ เรามักเรื่องนี้ เขาก็เลยคิดเรื่องลบได้ไวค่ะพี่น้อง นั่นคือทำไมเราถึงคิดเรื่องลบได้ไว เพราะพี่ญาญ่าบอกว่าให้ใส่ความคิดด้านดีที่เราปรารถนา บางคนนึกบ่ออก ถ้านึกบ่ออกก็หาภาพมา ก็หาภาพมา แล้วก็เบิ่งดู๋ๆ เบิ่งดู๋ๆ แล้วก็หลับตา แล้วเบิ่ง บางคนอยากได้เงินจั่งซี้ เอ้า อยากได้เงิน บางคนอยากได้เงินสิบล้าน อ้าว ห้าสิบล้าน ร้อยล้าน เราไปหาจากอินเทอร์เน็ตมา ไปหามานะคะ แล้วก็เบิ่งนะ แล้วก็เบิ่ง แล้วก็หลับตา จินตนาการว่ามันขนาดใดนะ เหมือนกันกับบ้าน เราจินตนาการว่าเรา โอ้ ได้เข้าไปนั่งบนโซฟา เราก็ใช้มือเราลูบโซฟามันนุ่มบ่ เราก็ได้กลิ่น ได้กลิ่นโซฟาใหม่จั่งซี้ หรือเราได้กลิ่น กลิ่นสวนหลังบ้านเราจั่งซี้ เราตัดต้นไม้ตัดหญ้าจั่งซี้ เราได้กลิ่น คือเรารู้สึกแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆ มันเป็นการส่งคลื่นออกไปว่าเราปรารถนาอยากได้บ้านแบบนี้ เราปรารถนาอยากได้สิ่งนี้นะ เห็นบ่ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ในการที่เราจินตนาการ ในการที่เราปรารถนา มันบ่ยากจักเม็ด อันนี้คือทางลัดที่พี่ญาญ่าเอามาบอกให้เราแค่สั่งจิตใต้สำนึกของเราเฮ็ดซุมื้อซุมื้อตอนเช้านะคะ ตอนเช้าก่อนที่เราสิตื่นนะคะ แล้วก็ ก่อนที่เราสินอน ก่อนนั่งสมาธิเราก็เฮ็ดนะเฮ็ดแล้วก็รู้สึกไปนำหรือเรานั่งสมาธิแล้วเราก็หลับนอนหลับแล้วรู้สึกนะคะคิดตามเราอยากได้บ้านแบบนี้เราคิดคิดซุมื้อซุมื้อซุมื้อมันจะเป็นการสิ่งไหนที่เราคิดซ้ำๆย้ำๆมันจะดึงดูดมาได้ไวมากค่ะพี่น้อง เหมือนกันเราคิดเรื่องลบๆซ้ำๆย้ำๆสังเกตบ่มันก็ได้ไวคือกัน คือเราใช้คือกันค่ะเราใช้จิตใต้สำนึกของเราในด้านลบ หรือเราใช้ในด้านบวกให้เราเลือกเอาเราอยากได้แบบใดนะคะเราเฮ็ดเกินยี่สิบเอ็ดมื้อนะคะเราเฮ็ดเกินยี่สิบเอ็ดมื้อเราสิดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาลองเฮ็ดเบิ่งนะคะบ่ต้องเชื่อตอนนี้เราลองเฮ็ดเบิ่งเอาลองเฮ็ดเบิ่งนะพี่ญาญ่าบอกให้จินตนาการให้คิดว่าเราอยากได้หยังเอาลองเฮ็ดเบิ่งเราสิถึงเลยว่าเอ้านะคะอย่างน้อยมันจะได้แบบคล้ายๆกันหรืออาจสิได้สิ่งดีๆเข้ามาอย่างใดอย่างหนึ่งลองเฮ็ดเบิ่งค่ะมันเป็นทางลัดมันเป็นทางลัดนะคะเพราะว่าจิตใต้สำนึกของเราเป็นขุมพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะเป็นขุมพลังที่ยิ่งใหญ่เพิ่นควบคุมคำพูดควบคุมความคิดของเราแล้วก็ควบคุมการกระทำของเรานะคะเพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมเพิ่นให้ได้นะโดยการที่เราใช้คำพูดพลังคำพูดสั่งซุมื้อสั่งแล้วจินตนาการนะสัมผัสไปถึงหัวใจเราว่าเราได้รับสิ่งที่เราปรารถนาแล้วเฮ็ดซุมื้อซุมื้อนะคะพี่ญาญ่ายังเฮ็ดได้เลยเฮ็ดนะคะคิดซุมื้อว่าเจ้าของได้มาอยู่ประเทศอังกฤษนะคะคิดไปคิดมานะคะบ่ถึงหกเดือนพี่ญาญ่าก็ได้มาอยู่ประเทศอังกฤษนะคะอันนี้เป็นหยังพี่ญาญ่าจั่งเชื่อเพราะว่าได้รับจริงตามที่เฮาเฮาสั่งตามที่เฮาปรารถนานะคะเพราะฉะนั้นลองเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดได้หมดค่ะทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องการเงินการงานนะคะความสัมพันธ์เฮ็ดได้หมดถ้าเฮากำลังมีความสัมพันธ์บ่ดีกับเพื่อนหรือกับญาติพี่น้องผู้ใดผู้หนึ่งให้เฮาเขียนชื่อเพิ่นแล้วให้เฮาขอบคุณเพิ่นแล้วก็ให้เฮาหาข้อดีของคนที่เฮามีปากมีเสียงหาข้อดีนะคะหาข้อดีให้ได้หลายกว่าสิบข้อหาแล้วก็จดเบิ่งจดเบิ่งแล้วก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นซุมื้อขอบคุณเด้ออ่านอ่านสิ่งที่เฮาจดข้อดีของคนที่เฮามีปากมีเสียงทะเลาะกันนะคะบ่เกินสามมื้อเชื่อบ่มาคืนดีกันเว้ากันเจอกันนี่เหมือนกับบ่ได้ผิดกันมาเลยลองเฮ็ดเบิ่งค่ะมันอัศจรรย์มากเลยมันสามารถเฮ็ดได้กับทุกเรื่องแต่ว่าเราต้องอินต้องฟินนำนะรู้สึกนะคะเวลาเฮ็ดเราก็ยิ้มนะคะรู้สึกไปนำรู้สึกผ่านหัวใจของเรานะคะพอเรารู้สึกผ่านหัวใจของเราเราเราสิมีความสุขเราสิสังเกตได้เราสิมีความสุขเราสิเหมือนกับน้ำตามันไหลน้ำตาซึมหรือเราก็มีความสุขหรือเราก็ขนลุกนะคะหรือเรารู้สึกว่าเราซาบซึ้งนะคะมันออกมาจากหัวใจมันจะได้ไวถ้าสมมุติเราเว้าแต่ปากนะคะมันบ่ได้ค่ะถ้าเราบ่ใส่ feeling นะคะบ่ใส่ feeling ความรู้สึกของเราลงไปนำมันก็บ่ได้ค่ะพี่น้องมื้อนี้พี่ญาญ่าก็มาแบ่งปันนะคะมื้อนี้เราก็พ้อกันใหม่มื้ออื่นจ้ะมื้อนี้ขอให้หลับฝันดีปรารถนาอิหยังให้สมหวังให้สมปรารถนาพ้อกันใหม่มื้ออื่นจ้ะพี่น้องไปแล้วจ้าไปแล้วค่ะ